สวัสดีครับพบกับช่องแอ๊ดดี้ สายลุยแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งอันนี้นะครับนี่ เบิ่งแบะครับหลายครับนี่นี่ครับ มื้อนี้มาทำงานอยู่ไกลครับก็ได้ได้มานี่ครับถ่ายพี่น้องเห็นครับนี่ตัวนี้งามแห้งครับพี่น้องนี่ นี่ครับเกษตรกร ชาวสวนเกาหลีนะครับเนาะ ผมผมสิลองเอาเงี้ยรอมาบ้างครับนี่ มันสิเป็นยังไง นี่ครับหัวหารครับ นี่ครับแอกเวอร์ครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยหลายครับครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับ บ่เลี้ยงง่ายคือบ้านเฮานะครับหัวหารครับ กับเฟี้ยงก่อนครับ นี่ครับหลายแห่งครับ จ่าฝูงยังบ่ออกมาเลยครับ นี่ครับ จ่าฝูงครับซูมเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้ด้วยครับนี่ใหญ่ครับ มันมาเท่ากับปันง้อแมวคนละครับนี่นี่ พาพี่พาน้องเบิ่งอีกหลายคนครับ นี่ครับ นี่ครับหลายแห้งครับนี่โอ้โหครับพี่น้อง เบิ่งครับ หลายแห้งครับ พี่ตะมันแห้งครับนี่นี่ครับหลายครับ จะแนวเดียวครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ การจัดระเบียบแพะนะครับนี่ นี่ครับพาพี่พาน้องเบิ่งครับ ออกไปในพุ่นมีแต่คอกแพะครับคอกแพะครับ คอกบ่เห็น นี่ครับ ขออนุญาตขออภัยหลายด้วยครับเพิ่นนี่ครับแถวนี้มีแต่คอกแพะมันก็เป็นเฮานี่ครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับ ในนี่ก็มีแต่แพะด้วยครับนี่ จะดูแพะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับ ง่ายๆไปก็จอบเบิ่งแต่แพะแต่แบะเลยครับ แต่สองวันนี้เห็นออกลูกสี่ตัวแล้วครับนี่หลายอย่างครับโอ้ครับนี่ ออกลูกใหม่ๆสดๆร้อนๆครับสองตัวครับนี่ ครับ ออกลูก นี่ครับออกที่จะสองตัวเลยครับพี่น้อง นี่ครับนี่แม่เพิ่นครับนี่ นี่ครับ ความน่ารักของคนเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ลูกยังมันไหนครับออกใหม่เลยครับมันออกสดๆร้อนๆเลยครับนี่ นี่ครับเบิ่งครับ หลายแห้งครับ เบิ่งครับ มีแต่มันครับครับ นี่ครับ เบิ่งครับ จ่าฝูงเพิ่นกับตัวใหญ่กว่าหมู่ครับนี่ นี่ครับมาเห็นงานมื้อนี้ก็บ่ได้สำบายแล้วครับขนขี้ครับ เห็นงานครับมื้อนี้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คอก แม่ลูกเพิ่นเนาะครับนี่เพิ่นก็สิแยกไว้นะครับนี่เบิ่งคอกมันครับนี่ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับนี่คอกคันล็อกคันล็อก พาเหรียญบ้านเฮานะครับคันล็อกไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ มึงไก่ครับนี่ครับลูกออกไหมครับนี่ ประมาณสี่ห้ามือได้ครับนี่ นี่ครับลูกมันครับ สิพาเป็นพาพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งไกลครับนี่ครับความน่ารักของมันครับนี่ครับลูกหน่อยครับครึ่งมาหน่อยนะครับ นี่ครับด่างแห้งครับ เจ้าแห้งครับเบิ่งครับนั่นตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวสั่งแห้งเลยครับนี่ เบิ่งครับนี่เบิ่งครับ ความน่ารักของมันนะครับนี่นี่ครับนิดหน่อยครับ หยอกกันนะครับ อากาศก็เย็นครับนี่เพิ่นก็สิมีอันตัวนี้ครับนี่ตัวทำความร้อนครับ เอาเบิ่งของต่อไปครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็สองตัวครับนี่ นี่ครับพาพี่พน้องเบิ่งครับนี่ นอนหลับแล้วครับอากาศมันเย็นครับมันหนาวครับ นี่ครับ พาพี่พน้องเบิ่งอีกคนครับ นั่นก็เป็นแม่เพิ่นครับ นี่ครับความน่ารักของเพิ่นครับ เบิ่งขวเข้าไปครับนี่ นี่ครับ สั่งแห้งนะครับนี่ นี่ครับ <laughs> สั่งแห้งครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่งแม่เพิ่นครับข้างเข้าครับ นี่ครับแม่เพิ่นครับนี่ครับเบิ่งครับลูกตัว นี่ครับ นี่ครับนี่ครับลูกเพิ่นครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับคอกเพิ่น หลายนะครับเป็นพันครับแพะอยู่นี่ครับ นี่ครับ โอ้ครับงามงามครับจะสั่งครับ ครับมีอีกหลายตัวด้วยครับข้างในคุณครับ นู่นครับ นั่นนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกหมูใหญ่นะครับเนาะ นี่ นี่ครับ แม่คนครับ พาพี่พาน้องเบิ่งหลายๆขวดครับนี่ นี่ครับ หลายแห่งครับ พาเบิ่งขวดต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับแต่แนวเดียวเลยครับอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ดำล้วนเลยครับนี่มีแต่ นี่ครับ แม่นหมดครับนี่ นี่ครับ สีดำล้วนเลยครับนี่ นอนเนี่ยครับนี่ แยกพอแยกแมวมากครับ นี่เบิ่งของนี้ตัวครับ นี่ครับหลายแห้งครับนี่ นี่ครับ นั่นครับอันนั้นก็ลูกพันธุ์ครับเนี่ย นั่นครับอันนั้นก็ลูกพันธุ์ครับนี่ออกบ้านดูนะครับเดี๋ยวเบิ้ง นี่ครับผมยังไรครับนี่ตัวนี้ก็ทองอยู่ครับนี่ทองไข่อุ้งปุงครับนี่ สิออกอยู่บ่โดนครับ นี่ครับบ่โดนก็ออกอยู่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็หาอาหารเพิ่นนะครับนี่เฟี้ยงอัดก่อนครับ ก่อนหน่อยๆโคตรเฉลี่ยนะครับ นี่ นี่ครับระบบน้ำครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นระบบน้ำครับนี่ ใส่ไฟฟ้านะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรางน้ำครับนี่ มันมีอย่างไรครับ พี่น้องเห็นครับนี่ ความสวยงามของเพิ่นเนาะครับเนาะ มันมีความรู้ด้านนี้แล้วครับนี่ยังยังยังไทยบ้างครับ เอานี่ครับ ความสวยงามเพิ่นครับ อยู่ทางในเพิ่นก็มีอีกได้ครับคุณ หลายแห้งครับ นี่ครับมีตัวเมียครับ พวกนี้น่าจะ กำลังจะคลอดดีครับนี่ท้องไข่ครับเบื้องต้นครับท้องใหญ่แห้งครับ นั่นครับ นั่นครับ ท้องใหญ่ครับ อ๋อก็บ่มีหยังหลายเนาะครับคันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง แอ๊ดดี้ สายลุยนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ให้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะการทำงานแต่ละมื้อเนาะครับเนาะ ผ่านมาทางนี้ก็พอไม่เห็นก็พอได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับบ่มีหยังหลายครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันนำเด้อครับสวัสดีครับ